เหมือนว่าตอนนี้สิงห์บลูเชลซีครับจะหาทางปล่อยชาโลบาครับย้ายทีมได้นะแบบยืมตัวนะครับเอาให้ไปเก็บประสบการณ์ก่อนนะฮะ เชลซีครับมองถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวเทรโวชาโลบาครับแบบยืมตัวซึ่งจะไม่มีเงื่อนไขซื้อตัวแบบถาวรพ่วงเข้ามา กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีครับมีโอกาสลงสนามในซีซั่นที่ผ่านมาไปทั้งหมด สามสิบ เกมจากทุกรายการโดยทำผลงานไป สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ให้กับสิงห์บลูเชลซีของโทมัสทูเคิลแล้วตอนนี้ครับสถานการณ์ในฤดูกาลนี้ไม่แน่นอนซะแล้วครับเนื่องจากทีมเนี่ยเสริมแนวรับรายใหม่เข้ามาทำให้สื่ออย่างเดียแลนติกครับบอกว่าเชลซีเนี่ยมองแผนการปล่อยตัวชาโลบาให้ทีมอื่นยืมตัวใช้งาน ทางด้านของสิงห์ไฮโซเชลซีเองเนี่ยเข้าใจถึงความต้องการของนักเตะที่อยากจะลงสนามแสดงผลงานอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์ในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยตอนนี้มันไม่เอื้ออำนวยซึ่งทางเดวิสออสตินครับบอกว่าสโมสรดังแห่งลอนดอนอย่างเชลซีอาจจะเตรียมส่งนักเตะให้ทีมอื่นเนี่ยยืมใช้งานก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการยืมตัวในครั้งนี้เชลซีจะไม่ใส่ออปชั่นหรือเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรในอนาคตเข้าไปเพราะทีมเนี่ยมองว่าชาโลบาเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสรส่วนในรายงานเนี่ยก็บอกต่อไปอีกนะว่าบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่ายุโรปที่ลงเล่นในเวทียุโรปต่างก็สนใจแนวรับวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างชาโลบาซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจอนาคตของตนเองก่อนตลาดอาจจะวายลงนะครับโอ้โห จะเป็นยังไงสำหรับ ชาโลบาครับตอนนี้เหมือนว่าเชลซีเนี่ยจะปล่อยให้ยืมตัวนะครับทีมไหนที่สนใจนี่รีบเลยนะครับสำหรับชาโลบานะฮะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับชาโลบาคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะ